วันนี้วันที่ 18 พฤษภาคม 2568 ในช่วงเวลา 13 นาฬิกา 30 นาที สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ทรงมีพระบัญชาให้สมเด็จพระธีรญาณมุนีปฏิบัติหน้าที่แทนพระองค์ ในพิธีทรงตั้งเปรียญธรรม 3 ประโยค และมอบประกาศนียบัตรประโยค 1-2 แก่พระภิกษุสามเณรในเขตปกครองคณะสงฆ์หนกลาง ณ วัดพระศรีมหาธาตุ เขตบางเขน กรุงเทพมหานคร มีผู้อำนวยการสำนักเลขาธิการมหาเถรสมาคม ร่วมถวายการต้อนรับ ในการนี้ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ กราบนมัสการถวายรายงาน เนื่องในพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล วิสาขบูชา ประจำปีพุทธศักราช 2568 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินทรงตั้งเปรียญธรรม 9 ประโยค จำนวน 72 รูป และเปรียญธรรม 6 ประโยค จำนวน 326 รูป รวมทั้งสิ้น 242 รูป เมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม 2568 ที่ผ่านมา ภายในอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง ซึ่งพิธีทรงตั้งเปรียญธรรม 3 ประโยค เป็นราชประเพณีที่พระเจ้าแผ่นดินทรงตั้งเปรียญธรรม ถวายพระภิกษุสามเณรผู้มีความรู้ความสามารถสอบไล่ได้ตามหลักสูตรการสอบบาลีสนามหลวงอีกประการหนึ่ง เพื่อเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป สำหรับเปรียญธรรม 3 ประโยค ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระบรมราชานุญาต ถวายสมเด็จพระสังฆราช ทรงตั้งเปรียญธรรม 3 ประโยค ในโอกาสอันสมควร โดยในปีพุทธศักราช 2568 สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ทรงมีพระบัญชากำหนดวันประกอบพิธีสงฆ์ในการทรงตั้งเปรียญธรรม 3 ประโยค ประจำปีพุทธศักราช 2568 ตามเขตปกครองคณะสงฆ์ ในเขตปกครองคณะสงฆ์หนกลาง สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ทรงมีพระบัญชาให้สมเด็จพระธีรญาณมุนี ปฏิบัติหน้าที่แทนพระองค์ พิธีทรงตั้งเปรียญธรรม 3 ประโยค และมอบประกาศนียบัตรประโยค 1-2 แก่พระภิกษุสามเณรในเขตปกครองคณะสงฆ์หนกลาง ณ วัดพระศรีมหาธาตุ เขตบางเขน กรุงเทพมหานคร แก่พระภิกษุสามเณรที่สอบไล่ได้เปรียญธรรม 3 ประโยค และประโยค 1-2 รวมทั้งสิ้น 533 รูป ส่วนสำนักเรียนวัดโมลีโลกยารามปีนี้ก็เข้าร่วมรับเช่นเดียวกัน ประโยค 1-2 ทั้งหมด 59 รูป ประโยค ปท 3 ทั้งหมด 56 รูป รวมทั้งสิ้น 115 รูป ฉะนั้นแล้วจึงนำภาพบรรยากาศมาให้ท่านทั้งหลายได้ร่วมอนุโมทนารับชม ในความวิริยะอุตสาหะ ในความภาคเพียรพยายาม ในความงดงามท่ามกลางสงฆ์ แก่ท่านทั้งหลายได้ร่วมรับชมและอนุโมทนาสาธุการบุญไปพร้อมๆ กัน